สวัสดีค่ะขนมปังโคน
ขนมปังโคน
ไอติมที่นี่เป็นแบบว่า ทำเองไหมคะ
ทำเองค่ะ
ทำเอง
มาจาก
ตอนนี้
อันนี้ขายมานานแล้ว
สมุทรสาคร
ขายกับพี่ญามาตั้งแต่อยู่ตรงไหนนะเราอะ
อ่าตอนนั้นขาย
อยู่ด้านล่างอะเนาะ อืม แล้วบ้าน
ตอนนี้เริ่มรุ่งขึ้นเนาะ
บ้านไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะอยู่ที่ไหนบ้านหนูอะ
อยู่สมุทรสาครค่ะ
อ้าวแหล่งไอติมเลยนะน่ะ
มาทุกอาทิตย์ มาทุกอาทิตย์ ไม่เคยหยุด
นี่นี่เธอขับรถมาเองเหรอแล้วมาคุ้มค่าน้ำมันรถเหรอ
ค่ะ
ถ้าไม่คุ้มเขาไม่มาหรอก
ทำเอง
ยี่สิบห้า สิบโคนสองร้อยห้าสิบร้อยโคนสองพันห้า
บาท คนละสิบคนละสิบ
อ้าวคนละสิบบาท สิบคนร้อย
ไอติมชะคราม
ร้อยคนพันเธอต้องขายให้ได้อย่างต่ำห้าสิบโคน
มันมีมันมีหลายราคา
ถึงจะได้คุ้มน้ำมัน
มันมีหลายราคาไง
เลิศ
แต่แบบสิบบาทเนี่ยขาย
แสดงว่าขายดีมากนะ
เขามาเขามาตลอดไม่เคยหยุดเขาไม่เคยหยุดเลย
ทำไมไม่มาอยู่แถวนี้
ค่ะ
ทำไมถึงอยากอยู่ที่นี่ทำไมไม่ไปขายที่อื่นน่ะ
เออทำไมถึงมาหาที่เนี่ย
ฮะ
ที่เนี่ย
มันไกลนะ
เอ่อลูกค้าของพี่ญาเนี่ยมาจากทั่วประเทศค่ะเพราะว่าไอติมชะครามเนี่ยอ่าเป็นเจ้าแรกค่ะที่ที่ทำเป็นไอติมชะคราม
อืม
ก็เลยอยากจะมาเผยแพร่ให้คนที่มาไกลๆเขาได้ทานด้วย
อืม
อ๋อ คิดดี
แล้วก็กว่าจะได้เข้ามาก็ยากเหมือนกัน
ยากพี่ญาไม่ได้เข้าง่ายๆนะ
ใช้ความอดทนนะ
ใช่
ให้
แล้วแล้วเข้ามาแล้ว
ให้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 ถึงความสม่ำเสมอของเรา
ใช่ เขาไม่ได้ขายได้ง่ายๆนะคนที่จะเข้ามาได้ขาย
ลองลองชิมไหมคะลองชิมไหมคะ
ไม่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 เป็นไรค่ะพี่หนูเชื่อถ้าลูกมาจาก
เนี่ยค่ะนี่
แถวมหาชัยมันเป็นสุดยอดไอติมอยู่แล้ว
นี่ชะคราม
นั่นไงดูดิ
ใบชะครามที่เขาเอาไปแกงได้ด้วยนะ
ใช่ค่ะทำ
แล้วก็ไม่เคยขาดเลยนะเขามาตลอดเลย
ทำแกงส้มทำไข่เจียวมียำเนี่ยค่ะ
ไข่เจียว คล้ายๆชะอมอ่ะเนาะตอนนั้นอ่ะ
เป็นแม่ค้าที่เสมอต้นเสมอปลาย
ไม่รู้จักเจ็บจักป่วย
ไม่ เข้ามาตั้งแต่แรกนิสัยใจคอเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นไม่เคยเปลี่ยน
อืม
ไม่เคยเปลี่ยน
แล้วมีหลายสาขาไหมคะ
อ่าถ้าชะครามเนี่ยทำที่เดียวค่ะแต่ถ้าเป็นไอศกรีมกะทิทั่วไปมีอยู่ที่ราชบุรีด้วย
ทำ อ๋อ ราชบุรีก็ใกล้หน่อยแต่นี่ไกลมากแต่มาแสดงว่าต้องมาพึ่งใบบุญละพี่พี่อ่ะ
ไก่ย่างอะไร
ไม่เขาไม่มาอย่างนี้หรอกนะ
ปลาไปเจอกันที่นู่นมหาชัย
ใครลองแล้วต้องจำไปถึงที่ฝัน